ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 9 เดือนที่ 2 ในหัวข้อเรื่อง แหล่งของชีวิต และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 2 และชีวิตที่ว่านี้ปรากฏขึ้น เราได้เห็นและเป็นพยาน และประกาศชีวิตนิรันดร์นี้กับพวกท่าน เป็นชีวิตที่ดำรงอยู่กับพระบิดา และมาปรากฏแก่เรา พี่น้องคะ รอบตัวเราเป็นสิ่งมีชีวิต นั่นคือ ผู้คน พืช สัตว์ และแม้แต่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจิ๋ว แต่อะไรทำให้สิ่งเหล่านี้มีชีวิต สาระของชีวิตคืออะไร มนุษย์อาจสร้างร่างกายของมนุษย์ และสร้างพืชได้ แต่ไม่เคยมีใครสร้างชีวิตขึ้นมาได้ สิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาได้ทำก็คือ เอาชีวิตจากสิ่งมีชีวิตหนึ่ง มาใส่ในสิ่งมีชีวิตอื่น เนื่องจากมนุษย์ไม่รู้จักแหล่งที่มาของชีวิต เขาจึงไม่สามารถสร้างมันได้ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นกล่าวว่า และชีวิตที่ว่านี้ปรากฏขึ้น ช่างเป็นการก่อสร้างที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นี่หมายถึงพระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นศูนย์รวมของชีวิต พระองค์เป็นสาระสำคัญที่แท้จริง ชีวิตทั้งหมดถูกห่อหุ้มอยู่ในร่างกายมนุษย์ และสำแดงให้เราเห็นในตัวตนของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นชีวิตที่อยู่กับพระบิดา และทรงสำแดงแก่เรา 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 2 ทุกสิ่งได้รับชีวิตจากพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงเดินบนแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ต้องการชีวิตจากพระเจ้า พระองค์คือชีวิต ในยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 26 พระองค์ตรัสว่า เพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์เองอย่างไร พระองค์ก็ทรงให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์เองอย่างนั้น สิ่งนี้อธิบายว่า ทำไมพระองค์จึงสามารถให้ชีวิตแก่ทุกคนและทุกสิ่งได้ 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 11 ถึง 12 กล่าวว่า และพยานหลักฐานนั้นก็คือ พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ คนที่มีพระบุตรก็มีชีวิต คนที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิต สาธุการแด่พระเจ้า ชีวิตที่พระเยซูมอบให้ทำลายและขับไล่การงานของความมืดในร่างกายมนุษย์ พี่น้องคะ จงตระหนักถึงความเหมือนพระเจ้าของคุณให้มากขึ้น และเดินในชัยชนะ เพราะว่าพระคริสต์ชีวิตของเราอยู่ในคุณแล้ว และเราเป็นเหมือนพระองค์ในโลกนี้ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันมีชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าในตัวฉัน เพราะว่าฉันบังเกิดใหม่แล้ว ชีวิตของพระเจ้านี้ทำให้ฉันเข้มแข็ง ทำให้ฉันเดินในชัยชนะ พระสิริ การครอบครอง และความเป็นเลิศอยู่เสมอ ร่างกายของฉันเต็มไปด้วยชีวิตของพระเจ้า และฉันเดินในสุขภาพ และชัยชนะของพระเจ้า อยู่เหนือความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ การติดเชื้อ และการทำลายล้างที่ทำลายคนธรรมดา ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เนื่องจากมนุษย์ไม่รู้จักแหล่งที่มาของชีวิต เขาจึงไม่สามารถสร้างมันได้ค่ะ แต่พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมของชีวิต พระองค์เป็นสาระสำคัญที่แท้จริง ชีวิตทั้งหมดนั้นถูกห่อหุ้มอยู่ในร่างกายมนุษย์ และสำแดงให้เราเห็นในตัวตนของพระเยซูคริสต์ค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณมีพระเยซูคริสต์แล้ว คุณก็มีชีวิตที่แท้จริง ดังนั้นพี่น้องคะ จงตระหนักถึงความเหมือนพระเจ้าของคุณให้มากขึ้น และเดินในชัยชนะ เพราะว่าพระคริสต์ชีวิตของเราอยู่ในคุณแล้ว และเราก็เป็นเหมือนพระองค์ในโลกนี้ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์